สวัสดีกันด้วยนะฮะกับ BoatGamer Channel นะฮะ ก็อยู่แบบเช่นเคย ก็อยู่กับ ProJiect เดิม ProJiect Mincraft Survival ถ้าถามว่า เซิร์ฟนั้นหายไปไหน ก็ พังไปแล้ว เซิร์ฟล่ม เซิร์ฟล่มแล้ว
จะทุบทำไมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย
จะลุกเขาทำไม
ตีมันเลยตีมันเลย ก็ เราก็จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ แบบ
เราจะมาเริ่มเกมแล้วนะครับ
เอาจริงอะ
ไปตัดไม้กัน
ไปตัดไม้ไป
ไม้ขาวเต็มเลย
ชอบไม้ขาวสดใสดิ
เออชอบไม้ขาว
มันดูชีวิตสดใสดิ
มันสดใสเหลือเกิน
สดใส
สดใสเห็นก้อนขี้
แอะ
สดใสเห็นก้อนขี้
เหมือน
ไม่คือพี่ลงในเทปแพ็กมิสเตอร์โทไง
ไหนพี่ขอดูหน่อยก้อนขี้พี่
เดี๋ยวไม่ดู
ก็มา
แน่ใจนะว่าเรื่อง
ไม่เสียงอะไรครับ
สร้างบ้านร่วมกันไหมกูว่าน่าจะได้ใหญ่ๆ
เออ
เอาวะ
บ้านมีหมู่บ้านอ่ะง่ายๆเอาปะล่ะ
เชื่อกูเถอะ
อะไรครับไม่มีเสียง
แล้วทำไมไม่เอาซีที่มีหมู่บ้าน
เออว่ะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราก็ไปหาเองก็ได้ เฮ้ยน้องน้องน้องรู้จักช้างใช่ไหม
ช้างเหรอรู้จักที่มันเป็นแฟรงค์เนี่ย
เออนั่นแหละเราสร้างบ้านอยู่ในบริเวณช้างดีกว่าของจะได้ทำงานตลอดเวลา
เออช้างเหรอ กด F3 ดูช้างใช่ไหม
เออใช่ใช่พวกน้องทำดูแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปหาแร่
รู้จักช้างช้างที่เป็นสัตว์อะรู้จัก
แล้วมันช้าง
ใครจะใครจับพี่ตุ๋น
โอ้โห มาจากที่
เฮ้ยเฮ้ยเจอของดีเจอของดี
เดี๋ยวเรา
อะไร พี่สัมผัสได้พลังงานข้างล่างตรงนี้ตามพี่มา โอ้โห
รู้อะไร เอใช่ไหมพี่
แน่ใจนะว่าไม่มีเลย
เรือ
ไม่ใจเหรอพี่เห็นพูดถึงไอ้ตัวเอง
เบ
มาทำไม
ไอ้ไข่มาทำไมวะน่ารำคาญ
เออ
เฮ้ย
นี่มันมาอีกตัวแล้วเนี่ย
อ่ะปิดก่อนปิดเรียบร้อย เฮ้ย
พี่แบงค์ทำไมโดนฆ่าวะ
ไม่ได้โดนฆ่าไอ้นั่นโดนฆ่า
เออ
ไอ้ไข่มึงอย่าโอ้โหล่วง
มาสร้างบ้านดีกว่า ปล่อยแม่งพวกนั้นอ่ะ
เฮ้ยเจอของดีว่ะ มึงขุดกูใช่ไหมมึงขุดกูใช่ไหม
ไอ้ไข่
ไม่เป็นไรพี่ใจฟาร์มเลยตันมา
พี่ปาล์ม
ทำ skeleton เหรอ
เปิดไป
เยี่ยม ขุดไปแล้ว ไอ้เหี้ยอุดด้วยทรายเลย
เหรอวะ
น้ำกำ
มาขุดไม้กันต่อ
เหล็กเยอะมากอ่ะ เจอ diamond ด้วย
อยากตกไอ้โบ๊ทอ่ะ
รู้งี้กูลงไว้มั่ง
อีกแล้วเหรอพี่อย่าเอ็กเวย์
อ่ะเดี๋ยวพี่ออกก่อนพี่ไม่ใช่เอ็กเวย์แล้ว พี่ออกก่อน
เออ
เยี่ยม โกงเกินไปเราจะไม่ยอมเอ
เนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยวที่ไหน
เ
เกมเกี่ยวอะไรวะ
เกมเกี่ยวอะไรกับเกม
อยากเป็นเหรออยากเป็นเหรอ
ไอ้หมวย
เอาใครไม่อยู่ในท้องเนี่ยใครออกไปคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแล้วใครปักให้โดนฮอตวะ
ตีทิ้งดิ
ฮีโร่บายเหรอ
เฮ้ยกูเจอหลายรอบเลยด้วยปักโดนฮอตอ่ะ
โลบายวะ
โลบายเหรอ
กูไม่รู้ตอนนี้ใครเกมโหมดอยู่เปล่า
ไม่มี
ไม่มี
ที่เนี่ยเขาโตว่ามาแล้ว
เกมเขา game mode อยู่เว้ย game mode ศูนย์
กูดูทุกครั้งกูดูทุกวันมันจะมาปักแถวเนี่ย
ไม่รู้เขา
ไม่รู้
เริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนเกมมาครับ
เขาไม่มี OP ฟังไม่ได้
ฮีโร่บายไม่มีใน 1.8 ครับไอ้นั่นน่ะที่พี่ปักอ่ะอันนั้นพี่ปักเอง
เนี่ย
เอาออกหมดแล้ว
อันนั้นพี่ปักเอง
อ่ะ
เร็วมาก
โอ้โหกูก็ตกใจ
ฮีโร่บายไม่มีใน 1.8 ครับฮีโร่บายมันโดนลบทิ้งไปตั้งแต่ 1.52 แล้ว
กูก็ตกใจ
ที่ดีแล้ว เดินแม็กมันจะหลอนไปมากกว่านี้
แต่แม้จะเป็นบ้านแล้วแม่งก็
ยิ่งหลอนก็ฮีโร่บายอยู่
เออกูสร้างบ้านดีกว่าตอนนี้กูสร้างบ้านแล้ว
กูยิ่งไปรักที่กับฮีโร่บาย
โอเคสร้างบ้านละ1 2 3
เริ่มหิวแล้วเนี่ย
ของไม่ตกนะ
เย้มาละ
เชี่ยไผ่
ของตกไม่ตก
ตอนแรกๆก็จะน่าเบื่อหน่อยเพราะ เริ่มต้น
คิดเดิมเลย ต้องมาฆ่าไก่
ต้องปลูกต้นไม้คืนด้วยต้อง รักต้นไม้
ต้นไม้ที่นี่มีจำกัดไอ้เหี้ยต้นไม้แทบไม่มี
น้องน้อยน้องเนยรักโลก
น้อย
หมวย
ดำน้อย
เออ หนักเลย
ไอเชียวนะมึง
ว่ามุกมึงอ่ะมุกแป๊กกว่าไอ้นั่นนะ
ดาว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  กูไม่เคยดูรถเลยนั้นน่ะ
มันด้ามจังเลยก็ว่าเป็น มัน
เดา
บ้านกูเลย
แล้วโหใครอยู่บ้าน
ไม่มี
ไปไหนหมดนะ กูเลยเหรอ
ตายหมดแล้ว
เอาละ
อ้าว
หวังว่าเซิร์ฟนี้จะไม่พัง
อะไรอ่ะ
เออ
คุยไป
คุยไป
เจ็บเหี้ย กูด่ากูไอ้สัส
ใครไม่เอาเรื่องของมึงแล้ว
ไม่ต้องเจ็บ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าฆ่า
เฮ้ยกูเจอว่ะ
หาเหล็กเจอแล้วอย่าฆ่าแกะที่หาเหล็กเจอแล้ว
กูเจอม้า เออทำบ้านเฮียอะไรมึง
ที่เหลือให้ละ2,000 2ตัว
เออ
สองพัน
กระต่าย
แล้ววัว
เฮ้ยตอนนี้
หลง
ลื่นหลง
จะหลง
เรือลื่นหลง
กูยิ่งกระตุกอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เออไอพวกนี้สองคนนี้มันชอบฆ่ากันปะ
ทะเลาะกันอีกแล้วเด็กก็ทะเลาะกันอีกไอ้เหี้ย
บึ้มแบบได้บึ้มอีก
เดี๋ยวแมปได้เบื้อเหมือนคลิปก่อนเอ้ยคลิปก่อนไปถ่ายว่ะ เออ แม็กจำตอนมืดได้ไหมที่ข้าบอกว่าข้าจะถ่ายคลิปนั้นน่ะจำได้ไหม
ไม่ไว้ใจมึงอีกแล้วบอส อยู่ใกล้กูนี่กูมีแต่ความคิดหาย
แต่มึงชิบหายชิบหายชิบหายอ่ะ
ไม่จริงไม่จริงเลย
ไม่จริงไม่จริง
เจอทองหน่อยเนาะ
ที่ไป
ไปถึงไหนวะน่ะ
ที่มันลงเหวอะ
ลงเหวคืออะไร
ยังไม่ถึงวันเลยยังไม่เจอหรอก
ไม่ถึงวันนึงเลยเจอทอง
อันนี้ไม่ได้เปิดเอ็กเลยนะอันนี้ปิดแล้วอันนี้ปิดไปแล้ว
แสดงว่าอยู่ในถ้ำเก่าใช่ไหม
เดี๋ยววันที่สองวันที่สาม
หาง่ายจังวะอีกเลย
เพชรพี่ก็หาเจอแล้วแหละ
ไม่มีเหล็ก
เหล็กก็หาเจอแล้วเหมือนกัน เหล็กเจอเป็นเซตเลย
อะไรเนี่ย
สร้างบ้าน
โอ้ย
มาจากดินนะ
เออบ้านแม่งจากดิน
จะไม่หาแล้วไม่หาแล้วน่าจะ
เออ เฮบิดอก
ดิโด
อันใหญ่
ดิวโดยังไง
โอ้ยบ้านสวย
ทำไมกู
บ้าน
เฮ้ยตั้งแล้ว creeper เปิดบ้านเว้ยเป็นไรยัง
ไม่เป็นไรบ้านกูบ้านดิน
ไม่เป็นไรบ้านไม่เป็นไรบ้านบ้านไม้ที่หาย
ไม่เป็นไรบ้านกูบ้าน
เราจะมาสำรวจ
ตาย
โอ้ยของตกว่ะ
ไม่ตก
โอ้ย หิวหิว เออเออจะตายแล้ว เออ ใครมีไม้บ้างเอาไม้มาดิ แม็กเอาไม้ที่ยังไม่แปรรูปอะเอามา
ไม่มี
ต้องไปตัด
โอ้ยจะตายแล้วอาหารกูหมดหลอดอะ
อันนี้ตายของตกมาไม่ตกใช่
ไม่ตก
ตกอะ เดี๋ยวต้องไปขุดก่อนนี่ไงไม้
แบงค์นี่รวยเหลือเกินมีชุดเกราะแล้วอะ
เจอไม้ละ
พี่แบงค์โคตรรวย
เอาตั้งเป้าหมายเลยว่ามึงจะทำถึงทำถึง part เท่าไหร่ อยากให้มึงทำถึง part เท่าไหร่
30
ไม่ทำจนถึงเนี่ยทำจนถึงเราจบ The End ได้อะ
น่าจะประมาณ200
จบ The End ใช่ไหม
กันเลย
โอเคได้จบ The End
200 กว่าพันนี่บ้านกูรวยแบบโอ้
เฮ้ยอย่าโดนเลย มึงอย่าโดนเลยกูไม่ได้
เดี๋ยวเว้ยพี่ผมเลยหนังสือ game mode แค่ของแค่
อะไรนะแม่
ไปหาแม่ละ
เดี๋ยวพี่ไปกินยาระงับประสาท
โอ้พี่เป็นอะไร
มีประสาท
ประสาทแดกแล้วมั้งอะ
โอ้สุดยอดสิ่งก่อสร้าง
เออ
เฮียนี่ก็มุกพลอยเฮียนี่ก็มุกพลอยไผ่ไผ่เลย นี่ก็พอกันเลย
ผมหอย
ครับแม่ ครับแม่
มาเยอะ โอ้ยเขียนผิดแป๊บนึง
อย่าให้เห็นนะว่าอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปตบ
เออ
มันอยู่ลพบุรีจังมันอยู่ลพบุรีจัง
มาแล้ว
เอาโบ๊ทมาดิ
ขอโทษหน่อยนะ
ดีกันทำไม
ไม่อยู่ในเกมด้วยกัน
เขาบอกเจอกันตั้งหวัด
เฮ้ยโต๊ะ เฮ้ยโต๊ะ
ถ้ากูไม่สบายก็ต้องหวัดไม่ดี
เออเออใช่
มาเล่นเกมหมดละบ๊ายบาย
อย่าไปกลัวตัวมัน
เออ นั่นไง
เข้าร่วมเกมเข้าร่วมเกม ไม่ฉันเป็นข้อง
ฉันจะเข้ากาย
เย้
ไอ้เหี้ยโปรกองโคตรใหญ่อะได้มา34โปรแล้ว พี่เบนก็บอกว่า พี่เบนก็บอกว่าพี่ได้เยอะอยู่นะ
พี่แบงค์เขามีชุดเกราะเป็น
ดีแล้ว boat จ๋ามาปล้นเหล็กพี่ทำไม
ยังไม่เจอเหล็กอันเนี้ย
ไปปล้น ไปปล้นมั่งดิ
มาปล้นดิมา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 เดี๋ยวพี่ให้ปล้นเดี๋ยวพี่ให้ปล้น
พี่แบงค์ขอเลขหน่อยได้
มาดิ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 
พี่เราเป็น พี่น้องกัน
เฮ้ย จะตายแล้ว
พี่เขาจะบอกว่า
นั่นดาบนั่นดาบหินนั่นดาบหินจำได้นั่นดาบหิน
โอ้ย
วินทูลาวา
อะไรวะ
เอา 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 โมที่มึงม่วงขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยมาปล้นเหล็กกันเลยเหรอมาปล้นเหล็กกันเลยเหรอ
เดี๋ยวกูวางท็อตรอบบ้าน
เฮ้ยไม่เจอเฮียเลยคุณเห็นไปคุณเห็นมา
ที่เราอยู่วายเท่าไหร่ที่เราอยู่วายเท่าไหร่
เราอยู่วาย วาย6
หลาย
ไปที่ผมก็ต้อง
วาย6ค่ะ
ครบจีมาไปมึงวายครบจีวายครบ
วายแล้วไอ้สัส
ฮะกูพิมพ์ว่า
มาก็จะเป็นเสือเสือ
ชิงแล้วชิง
พี่แบงค์ แบงค์เร็ว
อะไร
หนึ่ง
ขุดไปลึกกว่านี้ขุดไปลึกกว่านี้ขุดไปถึง
พี่ขอเลขหน่อยพี่ขอเลข
ได้ประตูเหรอ
ขอเลขแมวทองขอเลขแมวทอง
เอาพี่มาอย่างนี้จะทีพีไปยังไงวะ
เรียบร้อยแล้ว
ตูจะทีพี
เฮ้ยเจอเหล็กแล้วนี่
เต็มกันโดใจเลย เฮ้ยนี่มันชักโร
ตัดไม้ไกลๆตัดไม้ไกล
ไม้
โ
ตับไม้
อ้
ไม้เหรอไม้เหรอ
พี่ผมเจอ
ไม้เหรอ
พี่ผมเจอ bedrock แล้วอะ
ผมก็เจอเบสพี่ก็เจอแล้วทำไม พี่ขุดมาวายห้าว
ผมว่าไอ้สี่
ๆใคร
แค่นั้นเดียว
เจอเวน
อ้าวเฮ้ยวันนี้โต๊ส
พี่แบงค์ขอเลขเยอะ
ตีผิด
พี่แบงค์ขอเลข
ขอเห เยอะๆใช่ไหม
ตาย
แม็กโอพีหน่อยดิกูทีพีอะไรไม่ได้
ครับ
ทีพีได้กูจะทีพีไปมาก
กูทีวีให้ละ
เอ้ยโค
ทีวีเป็น หัวกะโหลก ไหน
เฮ้ย creeper ไอ้เหี้ยตกใจ
เดียว creeper เหรอ
อ่ะอะไร
creeper เหรอ
creeper กลัวอะไรอะกลัวแค่ creeper
เหนียว
โอ้พี่มีของครบ
กลัวอะไร
พี่มีชุดเกราะอะไรโอ้โห ไม่มีอะไรเลย
บ้าน เดี๋ยวพี่แบงค์นี่มีบ้าน เดี๋ยวพี่แบงค์นี่มีบ้านกับเขาหรือยังฮะ
ผมฟาร์มก่อนขี้เกียจสร้างครับผมฟาร์มก่อน
ของกูแล้วให้ขึ้นไปสร้างโอ้
เอาของมา
ของ
โอ้สเกลยิงกู
ผมไม่หิวเลยของ
มันมีแต่สเกลยิง
skeleton ยิงกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม็กแม็กแม็กเฮ้ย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 แม็กแม็กแม็ก
แต่ตอนเช้าปิดคลิปดีกว่าตอนนี้จะหมดเวลากูแล้ว
จะเดินทาง เฮ้ยอย่า
ทำไมมึงแค่ทำไมมึงอะไรเนี่ย ทำไมไม่ติดคลิปเลย
จะเลิกละ
เปากูจะฆ่ามึง
เอ้ย
ฆ่ากัน
ฆ่ามึงเปา ฆ่ามึงเปา
สเกลยิง
กู
เอา
อยู่ไหนแล้วเนี่ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย
สเกลสเกลเล่นสเกลสเกล
เฮ้ยได้
พี่แบงค์ตกสามทีกูตาย
แบงค์ได้เหลืออะไรตอนนี้
เหลือเลือดอยู่ลดไปแค่สี่ลดไปแค่สี่หัวใจเต็ม
แล้วตอนนี้เหลือ
ตายอยู่ดี
ตายไว
พี่แบงค์ไม่เหลือ
เหลือเลือดอยู่สี่เหลือเลือดอยู่สามหัวใจ
โอ้
ฆ่าแม่
มาดิมาดิมาดิมาฆ่าดิ มาฆ่าดิ
มาพร้อมกับชุดเกราะเหล็ก
ฆ่าดิ
กูมาพร้อมกับชุดเกราะเหล็กมาเลยพี่แบงค์อ๋อ โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยพี่แบงค์พี่แบงค์
เอ
มึงรุมกูกันอย่างนี้กูจะเข้าได้
อเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วโอ้ยเอ้าข้าผิดคน
นี่แหละเรื่องกูลบไม่เดิน เอาพี่แบงค์
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยแหละ
ต้องหาเลวีนด้วยเพิ่งรู้
ไอ้
บ้านกระใส
ต้องหาเลวีนด้วยเพิ่งรู้
เอาใครเข้าแล้วออกใครเข้าแล้วออกอ่ะ
แล้วโอ้โห แล้วโอ้โห
ใหม่
อีกแล้วโหดร้าย
อย่าเพิ่งออกห่างจากบ้านกู
อย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งออกห่างจากบ้าน
ไผ่ ไผ่บ้านมึงมันมีหลุมไหนไม่รู้เนี่ยหลุมที่ไหนไม่รู้
เนี่ย
เฮ้ยรู้สึกข้าเจอคน
ตอบ
เฮ้ยเอ้ยก็เจอคน
หลังบ้านคือเลวีเฮ้ยวันนี้เหลว
คนกลัวดี
เออโต๊ดกูตาย
เฮ้ยวันนี้เหลว
คนกลัวดี อ้าวบอสมึงจะลงมา
เฮียตายเลย
เออ
อ้าวบอสมึงจะลงมาขุดกับกู
เฮ้ยไหนโต๊ดขอไปด้วย
กูเจอเลวีนเลยมึงมาดู
โต๊ด
กูเจอเลวีนเลยมึงมาดู เรื่องกูสัตว์
หลังบ้านกูเลย
กูอะไรเรื่องกูสัตว์กูมาขุดกูอะไร
เร็ว
คุมเลย
เยี่ยม
ไม่นะ เฮ้ยไม่นะ
เลมี่ห้องกู
มองกูมาเจอ
แน่นอน
เอาสำคัญหรอก
ห้อง
โอ้โห เลยเนี่ย
บอกห้อง ห้องไม่ใช่ห้องห้อง
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าคุณลุงของลุงพ่อลุงชื่อปังแม่ผมชื่ออิง
ตัดตรงนี้ออกเลย
ไม่ตัดคนตัดเลย
ไม่ตัด
คนตัดเลย ก็
เอ้า
มึงก็ตัดคนเดียวไงแต่คลิปไอ้โบ๊ทลงมึงก็ตัดคนเดียวไงแต่คลิปไอ้โบ๊ทลง
กูก็ถ่ายตอนเนี้ย
มึงก็ดีแล้ว
ก็ลง ทำไมอ่ะ
มึงก็ดีแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
ชาวประชาชีได้รู้ว่า
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโชคดีนะหยิบเหล็กมาก่อน โชคดีนะหยิบเหล็กมาก่อนเจ้าก่อน
นี่ก็ขอช่างไอ้เหี้ยมึงขุดไม่เป็นเหรอนี่ก็ขอช่างไอ้เหี้ยมึงขุดไม่เป็นเหรอ
เออ ทำไมดาบพี่แบงค์มันตีแรงจังวะ
ทานที่ที่ทาน
ก็มาตรงเลวี
ทานที่ที่ทานเนี่ยโหทรัพยากรที่
ทาน
ของโลก
คุณเป็นคนไม่เอาถ่าน
เฮ้ยทานอยากได้ทาน
เป็นคนไม่เอาถ่านใช่ไหมวะ
เออ ทานกูตายอ่ะ
ว่าดิมึงโง่
อ้าย
แบงค์มึงถามไอ้เลยมีเท่าไหร่ แบงค์มึงถามไอ้เลยมีเงินเท่าไหร่
ผมไปครับ ผมไปไหนอะครับ เออเลวี
อ้าว
เยอะ เออเลวี ทีพีกูมันไหมเนี่ย
กูจะ
ทีพีกูมาทำไมเนี่ย
มาบอกว่าตรงนี้มีห่านเยอะกูจะมาบอกว่า
กูไม่ชอบไอ้เปาเกลียดไอ้เปาไอ้เปาเป็นเกย์กูไม่ชอบไอ้เปาเกลียดไอ้เปาไอ้เปาเป็น
มึงก็เกย์
เออ
เกย์
มึงก็เป็นเกย์
มึงก็เกย์
หมด
มึงก็เป็นเกย์
เฮฮาฮาร์ดคอร์
แย่ไผ่สวัสดี แย่ไผ่สวัสดี
เออ
ไม่
อย่า
อย่าฆ่า
ขึ้นไม่ได้
ผมอ่อนนะ
ฆ่าทิ้งเลย
ไม่อยาก
กูฆ่าทิ้งเลย
ไม่อยาก
เอาข้าวมาคุยตายรอบ
ไม่อย่าเพิ่ง จะฆ่ามัน
ไม่มา
อย่า
ไอ้พายมึงฆ่าม้ากูเหรอ
กูไม่ได้ฆ่าไอ้ตู
โอ้ยเผาเลยวะโอ้ย
อ้าว
มันเผาเหล็กมันเผาเหล็กเก็บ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 
ใครบอกอย่าไปฆ่าม้าคนอื่นเขา
เอา
กูยกดาบให้ไผ่
สารไม่ไปเหรอ
กูยกดาบให้ไผ่เหรอกูไม่เอาดีกว่ากูไม่อยากแก้มัน
เก็บ เอาไป
พี่แบงค์
ไอ้เที่ยวไม้หมด
ผมรู้ว่าพี่เป็นคนดีขอ
มีแค่4 อันเอาไม่ได้
ไอ้เที่ยวไม้หมดเลย
ไม่มีแล้วเหล็กไม่มีแล้วน้อง
เด็กหน่อย
ไม่มีแล้วเหล็กไม่มีแล้วน้องเหล็กเที่ยวใช้หมด
เออ
เอาไปทำอะไรอ่ะพี่แบงค์ไปไหน
ขุดเองไม่เป็นเหรอ พี่
เออแม่
ขุดเองไม่เป็นเหรอแม่
พี่ไปไหน
สร้างบ้านเนี่ย
แม็กต้องไอ้ไผ่ต้องพึ่งพาตัวเองนะไผ่ ใจบอ
แล้วมึงทำตัวเองแล้วแหละ
โคตรเก่งเลย
แล้วมึงทำตัวเองแล้วแหละ
โคตรเก่งเลย
มาปิดคลิปมันเถอะเออเขียนเล่นละถึงเวลาเปล่าละมา หมดเวลาแล้วสิหมดเวลาแล้วสิ
บะขวยบะขวยเด็กขี้ไปพี่
หมดเวลาแล้วสิ หมดเวลาแล้วสิ
ปี้ ปี้ปี้ ปี้
มาปิดแล้วไอ้พายมาปิดไอ้โต๊ะมาปิดพี่แบงค์มาปิดไอ้แบงค์ก็ปิด
ไม่
มึงไม่ปิดเหรอไอ้โต๊ะโอเคสำหรับวันนี้ฮะก็พอกันแล้วก็กูจะมี challenge ให้พวกมึงเล่นเว้ยให้มึง <laughs> โอเคกูจะมี challenge ให้พวกมึงเล่นเว้ยแบบ พวกมึงอ่ะต้องเอาดาบอ่ะไปตีให้คนลงน้ำให้ได้เว้ยถ้าใครลงน้ำอ่ะถือว่า มึงไม่มีดาบมึงก็ลงไป
กูไม่มีดาบ
อ้าวดาบไป
เออ
อะไรนี้ลงน้ำ
ก็จบ เออ
โอ้ย